และแล้วเราก็ยังอยู่ในรายการ Peach For Fans นอกสถานที่ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมมาแล้ว เราได้คลิปล่าสุดอย่างเงี้ยเราได้ทำแอปเบลกับหน้าหดแล้ว วันนี้จะเป็นอะไร เราต้องไปถามพี่แอนกันดูครับโอเค
คราวที่แล้วหน้าโหด โหดมาก หลายกระแสบอกว่ามันโหดมากๆ คนโหดอย่างพีท ทำหน้าร้องไห้ได้ไหม ร้องแบบเบะเลยนะ แบบเด็กๆเลยทำไม่ได้แน่นอน ดูกันว่าทำได้หรือเปล่า
ถอดได้เหรอ ว่า เขาก็ได้เห็นไปแล้ว มีน้ำตาด้วย นี่คือน้ำตาจริงๆนะเนี่ย แล้ว เนี่ยอยากจะบอกว่า เราต้องขอลาไปก่อน เพราะว่า พระอาทิตย์กำลังจะลาลับฟ้า <laughs> เชื่อเข้าไป นั่นแหละอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่ะไว้เจอกันกับคลิปอันหน้าของ Peach For Fans กับ พิธีกรแอนนะครับผมไว้เจอกันครับ